จะตกชุกมากเนี่ย ตึ๊บ ดู แล้วคิดว่าน่าจะไม่น่าจะมีแดดหรอกวันนี้ไม่น่าจะมีแดดเนี่ย ท้องฟ้ามันจะเป็นแบบนี้จ้ะอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นสบายปีนี้นี่ หน้าร้อนค่อนข้างจะน้อยทุกคน ปีนี้เนี่ยหน้าร้อนจะค่อนข้างจะน้อยโอ้ ทุกคนรู้จักไอ้นี่ไหม อย่าเอาโปรไฟล์รูปของลูกมาลงเด้ออภัยรัตน์อ๋อพี่ชมยังไม่ได้นี่ โอ้น้องแอ้มาบอกสวัสดีจ้ะน้องแอ้ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นกบไม่กล้า <laughs> ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นอันกบไม่กล้าร้องมันวะอันไอ้นี่ <coughs> ไอ้ทุกคนรู้จักต้นน้ำนมราชสีห์ไหมมีใครรู้จักต้นน้ำนมราชสีห์ไหม แล้วเดี๋ยวจะไอ้นี่ลงให้ดูจ้ะ มีใครรู้จักไหมเดี๋ยวถามก่อนเพราะว่าถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็มีแหละเป็นวัชพืชกึ่งกึ่งกึ่งจ้ะ ใครรู้จักบ้าง รู้พี่เปียกรู้แล้วหนึ่งเพราะว่าน้ำนมราชสีห์เนี่ยถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็มีแต่บ้านแต่ชมจะไม่พูดถึงเรื่อง สาระประโยชน์อื่นๆนะแต่ต้องการแค่ว่าถ้าเพื่อนยังไม่รู้เราก็จะวืบลง ลงก็แล้วกันลงก็แล้วกันจ้ะ ถือว่าเป็นการบันทึกเอาไว้ในไลฟ์สด ถ้าใครยังไม่รู้จักนะอันนี้เป็นต้นน้ำนมราชสีห์จ้ะ เนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเผื่อหลายคนอาจจะไม่รู้จักเนาะแล้วก็ นึกอยู่ว่าน้ำนมราชสีห์มันเป็นแบบไหนเนี่ยเป็นแบบนี้จ้ะ เพราะว่าเวลาเราจะเอาไปใช้ประโยชน์เราจะได้รู้ว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ถามว่า มันเป็นวัชพืชนะแต่ว่าเราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้จ้ะ มันจะมีนี่มันจะมีแบบนี้ ไม่มีใบ มีสิพี่เปียก <laughs> มีสินี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้เนี่ยน้ำนมราชสีห์มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีมันก็จะมียางแบบนี้ อันนี้คือต้นน้ำนมราชสีห์นะทุกคนเวลาเราจะเอาไปใช้ประโยชน์เราจะได้รู้ลักษณะหลังใบของเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ย โอ้ข่อยเห็นเล็บมือข่อยมือนั่งก็สิบ่ได้สะอาดเต็มเอ้ยบ่แม่นบ่ได้สะอาดอาจจะไม่ได้ขาวจั๊วะนะทุกคนห้ามท่วงห้ามท่วงเด้อเพราะว่าเราอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แต่เรื่อง เนี่ยคือสีมันอาจจะนี่หน่อยเดี๋ยวจะมาท้วงมือค่อยเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ชมบรรยากาศต่อจ้ะทุกคนชมบรรยากาศต่อ เพื่อนๆสามารถกดเลิฟกดไลค์ให้เจ้าของบ้านได้นะ ก็ จะขอบคุณมากๆจ้ะ เป็นยางสีขาวๆใช่สิทธะเป็นยางสีขาวๆจ้ะ ก็คนสมัยคนพื้นบ้านเนาะเขาก็จะใช้ประโยชน์จากยางสีขาวๆนี่แหละ แต่ว่าด้วยความไม่นี่ชมก็จะไม่ลงลึกในรายละเอียดเรื่องของการเอานำไปใช้ประโยชน์ ส่วนเพื่อนๆจะเอา ไปใช้ประโยชน์ด้านไหนนี่ คือไปเรียนรู้จากที่ไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นการแนะนำพืชก็แล้วกัน เพราะว่า โดยมากเนี่ย <laughs> พี่นพอ้าวเดี๋ยว ใช่พี่ชมไหมเสียงเหมือนพี่ <laughs> น้องค่อยแม่ พี่นพพนะ <laughs> น้องต้นปอกพี่นพ <laughs> เรือชม เดี๋ยว เอาใหม่สิทธะอะไรนะ เรือชม คุณตา ดีขึ้นเลย เอาใหม่ <laughs> เสียงเหมือนพี่ชมมากเห็นไหม <laughs> ยายชม <laughs> เนี่ยนพดล <laughs> ต้นปอสวัสดีอีกรอบ <laughs> เป็นยางสีขาวๆโอเค ไม่ผมจะพูดว่า ดวงตาขึ้นเยอะเลย <laughs> อ๋อ <coughs> สงสัยก็นี่แหละ อันเพิ่นมาธรรมชาติสงสัยเป็นแบบนั้นแหละอันสิทธะ <laughs>